สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ พบกับผมครับ สุดทางรักริมฝั่งโขงครับ วันนี้ นำท่านมาพบกับ SUMITOMO SH สองหนึ่งศูนย์ F หก ครับ ใบ track แปดสิบเซนครับ roller เจ็ดตัว carrier สองครับ boom arm เสริมสามแฉกครับ ไม่มีกล้องมองหลังนะครับตัวนี้ เครื่องยนต์ Isuzu สี่ เอช เค หนึ่ง เอ็กซ์ นะครับ ปั๊ม Kawasaki เค สาม วี ครับ ขุดสระ ขุดสระโครงการ โคกหนองนาครับ โครงการตามแนวพระราชดำริของในหลวงครับ กั้นน้ำครับ นี่ครับ มือหนึ่งเดินเซเวนู่นครับ พ่อครับ นี่มือสองครับลูกครับ สิบล้อมีคันเดียวครับสิบล้อรอรถไถ หกพันหกมาดัน ปรับทางครับ จอดล้อรถครับ สี่ เอช เค หนึ่ง เอ็กซ์ Direct Injection นะครับ Direct สิบหก วาล์วตัวนี้ รอบเครื่องยนต์ต่ำครับ ประหยัดน้ำมันครับ งานเสียตูครับ ยังไม่ถึงหกร้อยชั่วโมง มือสองครับเสื้อแดงครับมือเสื้อแดง มือหนึ่งเสื้อขาวครับ
โอยโอยเรียบนั่นแกปล่อยแก เดี๋ยวนี้เรียกด้วย เกียร์ไม่ได้เรียกเขาไปด้วยเดี๋ยวมันตามมามันขี่มันตามมาเลยเราได้ไม่ต้องลง ตักด้วยมันมาด้วยก็ตักให้มันไปแล้วก็โกยไปเรื่อยเกียร์วิ่งปาดไปเรื่อย
ยังไม่คล่องเท่ามือหนึ่งครับ มือสองครับ มือสำรองครับ
พอแล้ว กวาดหน่อยๆก็พอแล้วไม่กวาดไหนหนาแล้ว วางไปพอแล้ว จริงๆนะถ้ารับไก่จริงนะขุดบาง แล้วก็ดินที่มันอยู่ตามข้างๆนะน้ำสาดก็มันก็ลงหมดแล้ว เราไปเอาไปแค่แค่อดไม่ได้แล้วไงก็โดนแล้วไม่ได้ใส่เหล็กอ่ะ
อืม พ่อสอนลูกครับ โครงการนี้ มือหนึ่งขึ้นไปแล้วครับ มือสองไปนั่งเบาะหลังแล้ว ดูความแตกต่างครับ พ่อกับลูกครับ มือหนึ่งมือสองครับ มือหนึ่งประสบการณ์ยี่สิบปีนะครับ มันจะช้านะครับ แต่ไม่ช้านะครับ ขึ้นไปขับแล้ว ผมลองขับแล้วนะครับ ใหม่ๆในมือไม่ทันเลยครับ ไวครับ สำหรับปั๊มคาวาซากิ เค สาม วี ตัวนี้อยู่ในร่างของ SUMITOMO SH สองหนึ่งศูนย์ เอฟ หก นะครับ สี่ เอช เค หนึ่ง เอ็กซ์ Direct Injection ประหยัดน้ำมันครับ ลูกลังสวยดีจังเลยครับ แต่ขายไม่ได้ครับ ถมทางเข้าไร่ได้ โครงการโคกหนองนาครับ ชมกันไปยาวๆครับกับผมครับสุดทางรักริมฝั่งโขงครับ เมื่อคืนก็ทยอยลงที่ไปถ่ายมานะครับ Hitachi แซด เอ็กซ์ สองร้อยห้า จี ครับ หลังจากที่ห่างหายไม่ได้ลงคลิปมาอาทิตย์หนึ่งครับ ยอดวิวตกแล้วครับ จากเจ็ดหมื่นเหลืออยู่ห้าหมื่นครับ ทำยอดวิวใหม่ครับ สมาชิกครบจำนวนแล้วครับ กำลังเพิ่มไปเรื่อยๆ แต่ชั่วโมง ผมได้แค่พันเดียวครับ ต้องครบ สี่พัน ชั่วโมงครับ ถึงจะเข้าเกณฑ์ของ YouTube นะครับ ก็ใครเข้ามาดูก็กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพิ่มยอดวิวยอดคนดูเข้าไปครับ ขอบคุณครับ ไม่พูดมากครับ ให้ชมการทำงานของ Sumitomo ครับ หนุ่มอินโด ไม่ใช่หนุ่มญี่ปุ่นนะครับ หนุ่มอินโดครับ แต่เครื่องยนต์เป็นเครื่องของ ญี่ปุ่นครับ ปั๊มก็ญี่ปุ่นครับ แต่ตัวรถผลิตที่อินโดนีเซีย ไม่ว่า สองหนึ่งศูนย์ หนึ่งสามศูนย์ สองหกศูนย์ นะครับ ไล่ตั้งแต่ตัวเล็กยันตัวใหญ่ครับ ยันตัว สี่ร้อย ผลิตที่อินโดมาครับ มาดูสเปคคร่าวๆของเจ้า SUMITOMO SH สองหนึ่งศูนย์ เอฟ หก นะครับ เครื่องยนต์ อี ซู ซี เอช เค หนึ่ง เอ็กซ์ นะครับ สี่สูบ สี่จังหวะ Direct Injection ครับ ระบบดูดอากาศ Turbo Charger มี Intercooler นะครับ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดเก้า แรงม้าครับ หนึ่งพันแปดร้อย รอบต่อนาทีครับ รอบเครื่องยนต์ต่ำครับ บุ้งกีอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า ลูกบาศก์นะครับ น้ำหนักพร้อม น้ำหนักปฏิบัติการนะครับ ยี่สิบเอ็ด ตัน ห้าร้อย กิโลนะครับ จุดเด่นของเขาครับ มีปุ่มตั้งโหมด พร้อมการเร่งเครื่องยนต์ ช่วยให้เครื่องยนต์และปั๊มไฮดรอลิกทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เครื่องยนต์ถูกออกแบบให้ช่วยลดการปล่อยไอเสีย โดยผ่านค่ามาตรฐานของ มีระบบลดรอบเครื่องยนต์อัตโนมัติช่วยลดการสึกหรอและประหยัดน้ำมันเครื่องยนต์มีแรงม้าสูงที่รอบเครื่องยนต์ต่ำครับ เหมาะกับการใช้งานทั่วไป รับเหมาก่อสร้างขุดดินถมบ่อครับ ประโยชน์ของ SUMITOMO นะครับ ประหยัดน้ำมันครับใครใช้แล้วจะติดใจครับ ทดลองใช้ดูนะครับ ส่วนเสียตูนี่ออกมาคันที่สองแล้วครับสำหรับ SUMITOMO SH สอง หนึ่ง ศูนย์ F หก นะครับ คันแรกจะเข้าพันชั่วโมงแล้วครับ อีกคันนี้ ได้หกร้อยชั่วโมงครับ ลุยงานครับ ทำงานเสียตูครับ ขับมือหนึ่งโดยพี่เลิศนะครับมือสองก็ลูกชายครับ ขุดสระ โครงการโคกหนองนาครับ ทอยดินครับ สิบล้อหายไปแล้วครับทำทางเข้ารถไถฟอร์ดยังไม่มาดันทางให้ครับเทไม่ได้ครับ ดูชมการทำงานไปเรื่อยๆนะครับ บุ้งกีนี่ผมว่าเขาคำนวณมาได้ดีนะครับไม่ใช่หนึ่งคิวหนึ่งคิวมันจะหนักไปสำหรับเครื่อง สี่สูบนะครับ ศูนย์จุดเก้า เนี่ยผมว่ากำลังเหมาะนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่ครับกระทัดรัดดีครับ ข้อดีคือไม่แพ้เอวครับเอวไม่หลวมง่ายครับ ถ้าบุงกีใหญ่บุงกีหนึ่งคิวนี่ เอวจะหลวมง่ายนะครับสำหรับเครื่องยนต์ที่ สำหรับ ตัวที่ใช้เครื่องยนต์สี่สูบนะครับแต่ถ้าเป็นหกสูบนี่หนึ่งคิวกำลังดีครับ อย่างพวก แคท สามสองศูนย์ Next Gen Hitachi แซด เอ็กซ์ สองร้อยห้า จี ครับ โกเบนี่ก็อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดเก้า หรือประมาณหนึ่งคิวนะครับ ไม่แน่ใจนะมาดูดูสเปคนะครับ โกเบรุ่นสิบครับ ใครรู้สเปคก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับ ใครที่เข้ามาชมแล้วกด Subscribe กดติดตามกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปครับ ทำคลิปต่อไปครับ เปลี่ยนมือแล้วครับ ในมือสองครับแทนแล้วครับพอลงมาจากรถแล้วครับ พี่เลิศครับ สิบล้อหายไปแล้วครับ ไม่ช้าแล้วก็ไม่ไวนะครับ SUMITOMO SH สองหนึ่งศูนย์ F หก นะครับ เครื่องยนต์สี่สูบสี่จังหวะ Direct Injection นะครับสิบหกวาล์ว รอบเครื่องยนต์อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย รอบนะครับ ปั่นแรงม้าออกมาที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดเก้า แรงม้านะครับ มาตรฐานครับ เหมาะกับกำลังของเขาครับ ไม่พูดไม่ปาดครับไปเรื่อยๆครับ หรือว่าประหยัดน้ำมันครับ เครื่องยนต์เป็นระบบไดเรกครับ twin cam สิบหก วาล์วครับ ลูกชักยาวครับไม่ใช่ชักสั้นนะครับ ไม่เหมือนเครื่องยนต์ของพวกรถยนต์ที่วิ่งตามท้องถนนนะครับ เป็นสี่สูบครับ แต่ ลูกใหญ่ครับ ลูกสูบใหญ่ พอๆโกเบแล้วครับ แต่โกเบนั้นใช้เครื่องยนต์ของฮีโน่ เค โอ ห้า อี ที จี ครับ ส่วน Sumitomo นี่ อี ซู สี่ เอช เค หนึ่ง เอ็กซ์ ครับ รถ body คนละอย่างกันกับ ชิ แซด เอ็กซ์ สองร้อยห้า จี แซด เอ็กซ์ สองร้อยห้า จี จะใช้เครื่องยนต์หกสูบ หก บี จี ครับ หนึ่งร้อยหกสิบแปด แรงม้าครับ นี่สี่สูบครับเน้นประหยัดครับเน้นประหยัดและเน้นไวครับ อยู่ที่กำลัง กำลังของปั๊มนะครับ คร่าวๆสเปคของ Sumitomo นะครับ ทอยดินล้อ สิบล้อครับ ยนต์ดินล้อสิบล้อครับสิบล้อมีคันเดียว หายไปเลยครับ อัตราการไหลของน้ำมันนี่สอดประสานกับเครื่องยนต์ดีมากเลยครับ ฟังเสียงไฮดรอลิกทำงานนะ ปั๊มไฮดรอลิกทำงานนะ เบาครับเบาครับ จะเขย่าบุ้งกีมาก เดี๋ยวมันจะคลอนครับ สลักรวมง่าย มือสองครับ มือหนึ่งเข้าป่าไปแล้ว ขยับคันออกไปอีกครับ ต้องขยุกขุดขยายสระออกไปอีกครับ